แหนมหมู แจ่วปลาแดก แล้วก็นี่ บักแข้ง บักเขือ ผักกะเฉดน้ำ แล้วก็นี่ หน่อไม้ฝรั่ง กับข้าวเหนียว 10 บาท กินแนวง่ายๆ มื้อนี้บ่จักสิกินหยัง ก็เลยพามากินนี่ แจ่วปลาแดก คึดอยาก กับแหนมหมูซื้อมาสองห่อ กับข้าวเหนียว 10 บาท บ่ต้องเว้าหลาย กินกันเลยดีกว่า นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ นี่ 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 แหนมหมูมีแจ่ว ค่ะ นี่ กินเลย จัดไปเลย คำแรกแหกหมาน จ้ำแจ่วปลาแดกคำใหญ่ๆ แซ่บคือเก่า มันก็มาแข่ง โอ๊ย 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 เฮีย เฮีย มีคนอยากกินแล้วไหมจ๊ะ มาเลยทุกๆ คน สงสัยทุกๆ คนอยากกินนำแน่นอนเลย กับหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งดิบเด้ บ่ได้ลวก แซ่บคือกัน คำใหญ่ๆ นี่ แหนมหมู แหนมหมูก็แซ่บ ว่าเช็ดน้ำ บ่จักสิกินหยัง คึดอยากกินจั่งซี้มื้อนี้ แซ่บคือเก่า ตำปลาแดกเป๊ะ มะเขืออ่อนๆ แจ่วบอง แซ่บ มีหนังหมู มะแข้งก็แซ่บ หน่อไม้ฝรั่งบ่ต้องลวก แล้วกินแบบสดๆ แซ่บดีคือกันเนี่ย แต่ว่าคันเกิดว่าไผมักลวกก็ลวก แต่ว่าไม่บ่ลวก ไม่อยากกินสด อ่อนๆ แจ่วปลาแดกก็นัวนัว คือจะกินง่ายๆ มื้อนี้บ่ฮู้จักสิกินหยัง เลยไปซื้อเอาแหนม กินง่ายๆ เนาะ บ่ต้องหากินยาก กินหยังก็แล้ว นี่ เป๊ะๆ คำใหญ่ๆ คำบึ้มๆ บึ้ม อ่อนคักบักเขือ แล้วก็บักแข้ง วันนี้บ่มีหมากมะระ มะเขือพวงเลย จักจะกินหยัง เดี๋ยวไปเห็นแหนมเลยได้แหนมมาสู่กิน แซ่บคือเก่า แจ่วปลาแดก แล้วก็แล้ว บ่ต้องกินยากอยู่ยาก กินเพื่ออยู่ซั่นเด้ คำคม คำคม กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน แต่ในใจก็อยากอยู่ อยากอยู่เพื่อกินนั่นแหละ มันยังแซ่บ <laughs> เน้นผักเนี่ยมื้อนี้ บ่ค่อยเน้นตอน แซ่บคือเก่า มะเขือ อ่ำอีหลี คำใหญ่ๆ คุยปลาแดก แล้วก็สิกินคืนจักหน่อย แซ่บก็แซ่บ แซ่บบ่ขมส่ำมะระหรอก มะระขมกว่า ใครบ่เคยกิน กินเบิ่งเด้อ หมากแข้ง ปกติเขาสิเอาไปใส่เฮ็ดสุกกันนะ เออ มันมักกินดิบ มันคืนๆ ดี แซ่บ มันหยังเหลือหรอ มันเบิดทุกอย่าง กินแซ่บกินนัว คุยกับปลาแดก นัว เค็มๆ แบบนัวๆ <laughs> แบบนั้นเนาะ เค็มๆ แบบนัวๆ แซ่บ กินง่ายๆ ก็แซ่บได้ บ่ต้องพิถีพิถันอิหยังมากมาย กินบ้านๆ เฮาเนาะ มีแจ่วปลาร้า มีผัก มีข้าวปั้นหนึ่ง มีเนื้อน้อยๆ หนึ่งก็อิ่มแล้ว มื้อนี้แหนมหมูสองอัน เนื้อน้อยๆ หนึ่ง ผัก คำสุดท้าย บึ้ม แซ่บคือเก่า มื้อนี้บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้ว คิดฮอดกัน มีแจ่วปลาแดกก็เอามาสู่กันกิน อยากมาพบมาคุย อยากมาคุยกับทุกๆ คน อิ่มแล้ว แจ่วปลาแดกเหลือน้อยหนึ่ง เหลือพอไว้เป็นพิธีในจาน <laughs> สำหรับมื้อนี้ มาลีขออำลาพาจาก คันผู้ใดมักในการกิน อยากให้มาลีมากินเป็น ให้เบิ่งเนาะ มากินเป็นหมู่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊ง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  เป็นกำลังใจให้มาลีนำเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ มาลีขออำลาพาจาก ลาไปกับเมนูนี้ แจ่วปลาร้า แหนมหมู แล้วก็ผักนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กริ๊ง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 